สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาพบกันอีกแล้วสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ วันนี้มีวัตถุมงคล ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาเพิ่มนิดหน่อยนะคะ มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่ๆที่ยังติดตามอยู่แล้วก็ยังกดไลค์กดแชร์ให้นะคะแล้วก็ยังเมตตาบูชาวัตถุมงคลกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็นำมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะเรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะภาพนี้เป็น เขาเรียกว่าเงาหนุมานนะคะข้างหลังเป็นเงาหนุมานเนาะ ข้างหลังเป็นเงาหนุมาน ภาพนี้นะคะออกปี61นะคะวัดโคสีตาราม ออกในงานกฐินนะคะ แจกในงานกฐินปลุกเสก2วาระด้วยกันนะคะวาระที่1ก็คือปลุกเสกเมื่อปี59นะคะแล้วก็นำมาปลุกเสกอีกวาระ1ปี61นะคะเป็นภาพย้อนยุคเงาหนุมาน นะคะรายการนี้แบ่งที่250บาทนะคะ250บาทเท่านั้นเงาหนุมานนะคะปลุกเสกกัน2วาระเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รายการต่อไป อันนี้ก็เป็นงานกฐินเหมือนกันนะอันนี้เป็นงานผ้าป่านะคะผ้าป่าสามัคคีปี59นะคะ วัดโคสีตารามรายการนี้แบ่งปันที่200นะคะ200บาทเท่านั้น รายการนี้ออกที่วัดเดิมบางนะคะออกที่วัดเดิมบาง เป็นเลี่ยมผ่าหวายเงินนะคะมีต่อหนุมาน2ฝั่งเลยผ่าหวายเงินวัดเดิมบางปี62นะคะปี62นี้ก็พิธีใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะคะ รายการนี้แบ่งที่200บาทมีเลี่ยมโบราณกับเลี่ยมผ่าเงินผ่าหวายเงินนะคะ ของวัดเดิมบาง ต่อโค้ดหนุมาน2ฝั่งเลยนะคะ200บาท200บาทแล้วก็มี รายการนี้ออกปี52นะคะออกปี52หน้ากระถางธูปนะคะหน้ากระถางธูป อันนี้เป็นภาพที่สร้างน้อยนะคะหน้ากระถางธูปเพราะว่าจะมีสองรุ่นมีกระถางกับไม่มีกระถางนะคะมีกระถางนี้จะสร้างน้อยกว่านะคะรายการนี้ก็แบ่งที่200บาทเท่ากันนะคะ มีองค์นี้นะคะที่มาราคาสูงกว่า เขาเลยนะคะ250บาท แล้วก็รายการต่อไปนะคะเป็น ลงยาแดงวัดดอนกระพีปี62พิธีใหญ่นะคะ ออกวัดดอนกระพีปี62นะคะพิธีใหญ่เป็นหลังหนุมานอันปาก้าลงยาแดงนะคะปกติจะมี3เนื้อด้วยกันนะคะ วันนี้ได้มาแค่เนื้อเดียวนะคะได้มาเนื้อเดียวก็คือลงยาแดงนะคะลงยาแดง ลงยาแดงรายการนี้แบ่งที่350บาทนะคะ350บาทเท่านั้น รายการต่อไป อันนี้เป็นรุ่นพิเศษเป็นรุ่นที่หลวงพ่อท่านเมตตานะคะตั้งชื่อไว้ให้เลยนะคะเป็นรุ่นอุปถัมภ์ นะคะรุ่นอุปถัมภ์ รายการนี้เป็นรุ่นอุปถัมภ์ออกที่วัดดอนประดู่นะคะออกที่วัดดอนประดู่ อันนี้ออกปี61นะคะออกปี61วัดดอนประดู่รุ่นอุปถัมภ์นะคะจะมีบล็อกลิขสิทธิ์ด้วยนะคะซ้อนหนุมานหนุมานซ้อนยันนะคะแต่ว่าอันนี้ได้มาเป็นบล็อกธรรมดา บล็อกลิขสิทธิ์ของเอเนี่ยปล่อยไปหมดแล้วดีๆตัวย่อใต้หลวงพ่อนี่ก็คือดอนประดู่นะคะดอนประดู่เป็นรุ่นอุปถัมภ์มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ รายการนี้แบ่งที่240 บาท เป็นเหรียญโล่นะคะมีประสบการณ์ในทุกๆรุ่นเลยนะคะสำหรับเหรียญโล่ของหลวงพ่อกวยเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นศิษย์มีครูนะคะศิษย์มีครูหลวงพ่อกวยชุตินทโลออกปี65นะคะ ออกปี65อันนี้จะเป็นหลังหนุมานนะคะมีโค้ดด้วย มีโค้ดชัดเจนนะคะประกันแท้ให้นะคะสำหรับของหลวงพ่อกวยในย้อนยุคนะคะ รายการนี้แบ่งที่700 บาทนะคะ700 บาทรายการย้อนยุคนะคะ แล้วก็รายการต่อไปอันนี้เอาที่วัดหนองแขม นะคะวัดหนองแขมเนื้อทองฝาบาท เป็นเนื้อทองฝาบาทวัดหนองแขม เดี๋ยวนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันนะคะวัดหนองแขมถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทเขาจะตอกวนขอไว้นะคะ เป็นรุ่นวางศิลาฤกษ์นะคะวางศิลาฤกษ์อุโบสถวัดหนองแขมนะคะ รายการนี้แบ่งที่200 บาทนะคะ200 บาทเท่านั้น ราคาเบาหวิว ต่อไป เมตตาบารมีปี62นะคะวัดดอนกะพี รุ่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นลงยานะคะมาปีเดียวกันนะคะ มาปีเดียวกัน รายการนี้เป็นกระไหล่ทองนะคะเป็นกระไหล่ทอง วิบวับแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นหลังยันนะคะ ข้างหลังเป็นหลังยันปี62รายการนี้แบ่งที่200 บาท200 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะคะ200 บาทเท่านั้น รีบจับจองเลยเพราะว่าราคาแต่ละรอบมาไม่เหมือนกันบางรอบได้มาถูกบางรอบได้มาแพงนะคะเหมือนรายการนี้รอบที่แล้วนะรอบที่แล้วเอได้มาแบ่งไป250 บาทนะคะรอบนี้มาได้350เนาะ ราคาแบ่ง อันนี้เป็น เนื้ออันปาก้านะคะเนื้ออันปาก้าเป็นที่ระลึกงานปิดทองฝังลูกนิมิตปี62นะคะวัดหนองแขม อันนี้เป็นเนื้ออันปาก้านะคะถ้าเนื้ออันปาก้าจะไม่มีตอกวนขนะคะ เนื้ออันปาก้าไม่มีตอกวนขนะถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทจะมีวนขนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะ รูปหน้าของหลวงพ่อจะเป็นพิมพ์ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ปี56หรือเปล่า รายการนี้แบ่งที่200นะคะ200บาทเท่านั้น รายการต่อไปเป็นเหรียญนั่งพานหนองอีดุกนะคะเหรียญนั่งพานหนองอีดุกหลวงพ่อกวยโชตินทโลนะคะอันนี้ออกวัดอารีทวีวนารามหรือวัดหนองอีดุก วัดบ้านเกิดของโยมแม่นะคะโยมแม่ของหลวงพ่อกวยโชตินทโลนะคะ หนุมานหักศร อารีทวีวนารามนะคะปลาดุก2ตัว รายการนี้แบ่งที่200บาทนะคะ200บาทเท่านั้น รายการต่อไป เป็นรูปหล่อลอยองค์อันนี้เป็นที่ระลึกปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ วัดหนองตาแก้วรายการนี้ได้มาเบานะคะ ออกปี57นะคะปี57ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ออกปี57นะคะหลวงพ่อกวยโชตินทโลรายการนี้แบ่งที่350บาทนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญพุ่มเข้าบิน อันนี้ออกปี66เลยนะคะปี66หลวงพ่อกวยโชตินทโลนะคะเหรียญพุ่มเข้าบิน ในยุคต้นๆจะทำไว้แจก แม่ครัวนะคะ ยุคต้นๆไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน <laughs> รายการนี้นะคะแบ่งที่500บาทนะคะ500บาท ต่อไป อันนี้เป็นหน้าโต๊ะหมู่เล็กนะคะออกปี59นะคะในงานผ้าป่าสามัคคีปี59เนาะ รายการนี้ก็แบ่งที่200บาท กระดาษวิเศษแห่งเมืองหันคา นะคะวัดบ้านแค อันนี้นะคะเป็นนั่งกระดาน3แผ่นปี66นะคะอันนี้เป็นทำน้ำมนต์ปี66ข้างหลังจะเป็นแผ่นทองแดงแบบนี้สามารถนำไปเป็น ตะกรุดได้นะคะปี66รายการนี้250บาทนะคะ แบ่งรายการละ250บาทเท่านั้นตอนนี้ที่วัดหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ แล้วก็รายการนี้มงคลถาวรนะคะชื่อมงคลถาวรชื่อนี้เป็นมงคลมากเลยเป็นมงคลอย่างถาวรนะคะออกวัดหนองเท่านะคะอาจารย์เท่าสุพรรณเป็นผู้จัดสร้าง เนาะปลูกเสกวัดโคสิตารามด้วยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งจะไม่มีสายสิญจน์นะคะรุ่นหนึ่งจะไม่มีสายสิญจน์ รายการนี้350บาทนะคะ มงคลถาวร350บาทเท่านั้น เป็นแบบไม่เลี่ยมก็มีนะคะใครที่อยากได้แบบไม่เลี่ยมนะคะ นี่เลยแบบไม่เลี่ยม200บาท นะคะแบบไม่เลี่ยม200บาท อันนี้เป็นงานเลี่ยมที่ร้านนะคะเป็นงานเลี่ยมที่ร้าน เป็นกรอบสีเป็นกรอบสีนะคะค่าเลี่ยมกรอบสีก็ราคาจะประมาณนี้นะคะ150บาท เนาะ ราคาค่าเลี่ยมกรอบสีนะคะสีสวยมากเลย อันนี้เป็นดำทองนะคะอันนี้เป็นสีเขียวทองนะคะ รายการนี้สีเขียวทองอันนี้เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินนะคะกฐิน อันนี้เป็นกฐินปี66นะคะเป็นเนื้อเงิน เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นของเอเองนะคะ อันนี้เอามาโชว์ <laughs> เอามาโชว์เลี่ยมแล้วเลี่ยมพร้อมขึ้นคอแล้วนะคะ รายการนี้นะคะ350บาทเท่านั้น รายการต่อไป กระดาษวิเศษนะคะยังอยู่ที่กระดาษวิเศษ อันนี้ออกปี66นะคะเป็นเสกแหวนกับหลังฝาเนาะ เสกแหวนกับหลังฝา แบ่งรายการละ250บาทเท่านั้น250บาทเท่านั้น ขออภัยนะคะ แล้วก็ ขออภัยหลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพอดีว่าได้แจ้งไปว่าจะไลฟ์ทุกวัน ถ้ามีพระเนาะจะไลฟ์ทุกวันทีนี้หาพระไม่ได้ไม่ค่อยมีพระ นะคะเพราะว่าหลวงพ่อเป็น ชอบคนที่มีสัจจะนะคะชอบคนที่มีสัจจะเอตั้งใจว่าเอจะไลฟ์ทุกวันแต่เผอิญว่าหาพระไม่ได้นะคะก็ ขอขมาหลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่สามารถไลฟ์ได้ทุกวันเพราะว่าเอหาพระไม่ได้เนาะ ปีนี้ค่อนข้างหาพระยากมากเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นหลังพระพุทธ หลังพระพุทธนะคะหลังพระพุทธปี65หลังพระพุทธปี65นะคะ รายการนี้เป็นรายการยอดนิยมเลย เป็นรายการยอดนิยมนะคะแล้วก็หายากมากด้วย นะคะหายากมากๆเลย รายการนี้แบ่งที่500บาทนะคะ500บาท มีฉากตะวัน ฉากตะวันนะคะอันนี้เป็นฉากตะวันปี63นะคะออกปี63ภาพสีสันสวยงามเลย นะคะรายการนี้แบ่งที่450บาทนะคะ450บาทเท่านั้นแล้วก็มีภาพซีเปียภาพสีซีเปียเขาเรียกภาพสีซีเปียหรือเปล่า ภาพนี้นะคะปี64นะคะ ปี64เป็นยันดวงเป็นรุ่นแรกที่ทำแผ่นทองแดงออกมาแบบนี้นะคะ390บาทเท่านั้น กระดาษวิเศษนะคะ <coughs> รายการต่อไปรดน้ำมนต์นะคะ รดน้ำมนต์ปี64นี่เลย ภาพถ่ายรดน้ำมนต์ปี64ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ มีมาแบ่งปี64รายการนี้แบ่งที่390 บาทนะคะ390 บาทเท่านั้น แล้วก็มี เหรียญกลมนะคะเหรียญกลมอันนี้ออกรุ่นเลื่อนชั้นพิเศษนะคะออกที่วัดบรมธาตุนะคะ วัดพระบรมธาตุที่จังหวัดชัยนาท เหรียญสวยนะคะเหรียญสวยน่าเก็บมาก แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย เห็นไหมคะ มี laser code run เลข number ทุกเหรียญนะคะประกันแท้ให้นะคะ ปี65อายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ รายการนี้แบ่งที่200 บาทเท่านั้น200 บาท มีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะ สองคู่บารมีนะคะหลวงปู่สุขกับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะสองมหาบารมีหลวงปู่สุขกับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ อันนี้กล่องเดิมเขาเป็นแบบนี้ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะออกปี62สองมหาบารมี8 กุมภาพันธ์ปี62นะคะรายการนี้แบ่งที่690 บาท690 บาทนะคะรายการนี้ สวยมากภาพจริงสวยมากแล้วดูงานเลี่ยมเขานะคะ ขุนแผนนะคะขุนแผนหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะรุ่นศิษย์กตัญญู รุ่นศิษย์กตัญญูพระขุนแผน พระผงน้ำมันนะคะ เป็นย้อนยุครุ่นแรกออกวัดโฆสิตารามนะคะวัดพระขุนแผน เพราะมีแต่วัดจีนเนาะเห็นวัดจีนที่ทำออกมาย้อนยุคนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งที่850 บาทนะคะ850 บาทองค์นี้องค์เดียวเท่านั้นนะคะ850 บาทเพราะว่าได้ราคามาเบานะคะองค์ไหนได้ราคามาสูงก็บวกนิดหน่อยเนาะ แล้วก็มีสีวลีสีวลียังมีแบ่งนะคะสีวลี400 บาทเท่านั้น สีวลีหลวงพ่อกวยชุจินทโรนะคะ แหวกม่านแหวกอุปสรรคใครที่กำลังมองหา นี่เลยมีผงว่านอิทธิเจมีผงเก่าของหลวงพ่อกวยที่ทันยุคแล้วก็ผง วัดโคสิตารามแล้วก็ปี39ด้วยนะคะ แล้วข้างหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อด้วยนะคะ นี่เลย มีประสบการณ์นะคะ มีประสบการณ์ แล้วประสบการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเอเองด้วยนะคะ แหวกม่านแหวกอุปสรรค รถตีลังกาหลายตลบเลย สามแม่ลูก ลูกชายลูกสาวนะคะ ไม่เป็นอะไร ลูกชายคล้องมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ลูกสาวคล้องฉากตะวันปี66ส่วนเอแหวกม่านนะคะ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ทั้ง3คนเลยปลอดภัยดีเนาะ รายการนี้แบ่งที่ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทเท่านั้น แล้วก็มีสาลิกามาแบ่งด้วยนะคะ เหลือองค์สุดท้ายแล้ว สาลิกานะคะ สาลิกา รายการนี้แบ่งที่500 บาท วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะ โอ้ยยังเหลืออีกหนึ่งรายการ นี่ออกวัดดอนกระพีสามกษัตริย์เลย เงินทองนาคนะคะ ตะกรุดสามกษัตริย์เลย เงินทองนาค ใครที่กำลังมองหานะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะ 200 บาทเท่านั้น วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้เลยเนาะ แอดไลน์กันเข้ามา 0924360245 นะคะ หรือใครที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรมาปิดได้นะคะ 0924360245 นะคะขอบารมีของหลวงพ่อคุ้มครองศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทุกๆคนเลย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร เอเรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ